ขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายมีผลกระทบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าในส่วนของภาคทฤษฎีเนี่ยในหนังสือสวทชั้นมัธยมศึกษานะครับผมปีที่ 4-6 เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับภูมิศาสตร์นะครับได้ว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างแน่นอนครับในทางของสิ่งที่เราคิดเนี่ยถ้าในเรื่องของขยะมูลฝอยแล้วก็ของเสียอันตรายนี่ครับมันจะก่อให้เกิดมลพิษไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางแม่น้ำนะครับทางอากาศจากการที่มันต้องใช้วิธีในการกำจัดขยะด้วยการเผาเนาะซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิดนะครับหากเราเนี่ยจัดการขยะด้วยการเผาในพื้นที่ที่มันเป็นที่แบบโล่งแจ้งนะครับและในบริเวณนั้นน่ะมันเป็นแหล่งชุมชนด้วยอากาศจากการที่มันถูกเผาออกมาไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์เนาะแน่นอนครับมันจะทำให้เกิดการฟุ้งกระจายเต็มทั่ว ท้องฟ้านภาอากาศและแน่นอนมันจะสะสมด้วยพวก ของเสียที่ได้จากการเผาไหม้นะครับผมนั่นคือปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นและทำให้เกิดเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับผมแน่นอนในส่วนตรงนี้เนี่ยการที่ได้รับคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดนะครับผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจดังนั้น ขยะมูลฝอยที่มันเกิดขึ้นมาเยอะๆแล้วกับของเสียที่เป็นอันตรายเนี่ยนอกจากจะเป็นในเรื่องของมลพิษแล้วมันจะเกิดขึ้นอะไรได้อีกครับมาดูกันมันจะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างที่บอกไปครับในเรื่องของมลพิษทางแม่น้ำนะฮะเกิดฝุ่นละอองที่มีอนุภาคขนาดเล็กนะครับผมฟุ้งกระจายอย่างที่บอกเลยเกิดแก๊สนะครับเรือนกระจกจากการเผาขยะมูลฝอยนะฮะแล้วก็เกิดกลิ่นเหม็นเนาะถัดมาคือผลกระทบต่อมนุษย์จะเกิดอะไรบ้างแน่นอนเกิดการสะสมเชื้อโรคครับกลิ่นและสารพิษต่างๆอันเป็นผลทำให้มีผลเสียต่อสุขภาพของมนุษย์ครับผมทั้งในระบบทางเดินหายใจหรือจะเป็นในระบบชลประทานนะครับแม่น้ำที่มันได้รับนะฮะพวกขยะมูลฝอยเป็นปริมาณมากจากการที่มันสะสมในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับจะทำให้แม่น้ำเน่าเสียและการที่ได้มา ปรับใช้เนี่ยฮะจะเป็นผลเสียต่อมนุษย์โดยภาพรวมทั้งหมดในเขตชุมชนนั่นเลยครับจะทำให้เกิดอหิวาตกโรคได้เหมือนกันแล้วก็เกิดระบบต่างๆที่จะทำให้เป็นผลเสียต่อมนุษย์โดยรวมเยอะแยะไปหมดเลยและผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับแน่นอนครับสิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดการขยะ ทางเทศบาลนะครับเมื่อได้รับข้อมูลนะครับจากการจัดสรรงบประมาณมาเนี่ยก็ปรากฏว่างบประมาณน้อยลงครับเพราะว่าการ เพิ่มของพวกขยะมูลฝอยมันมากขึ้นแล้วก็ของเสียอันตรายเนี่ยมันทำให้งบประมาณในการจัดการพวกขยะเนี่ยมันต้องใช้มากขึ้นและมันมีหลากหลายพื้นที่ครับคือมันเต็มทั่วประเทศเนาะแล้วในการจัดสรรเนี่ยมันจะไปไม่ถึงดังนั้นมันจะเกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างชัดเจนครับถัดมาคือผลกระทบต่อสังคมฮะเกิดการต่อต้านของชุมชนในการก่อสร้างนะฮะสถานที่กำจัดขยะปัจจุบันนะครับการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายเนี่ยมีการนำเข้าและส่งออกเพื่อไปจัดการในพื้นที่อื่นๆหรือมีการส่งออกไปทำลายอีกประเทศเลยแน่นอนครับว่าส่งผลให้เกิดการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือการลักลอบนะครับ